สวัสดีค่ะหนึ่งนะคะ วันนี้ก็มาที่ W Ploenchit Wellness Center นะคะ ที่อาคาร Ploenchit Center ค่ะ วันนี้มาจะมาดริปวิตามินนะคะ ปัญหาที่กังวลนะคะก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องผิวพรรณค่ะ แล้วก็มีปัญหาสุขภาพนิดหน่อยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการนอนหลับค่ะ เพราะว่าแบบบางทีจะนอนหลับไม่สนิทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ วันนี้ก็มาปรึกษาคุณหมอนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมีคำแนะนำอะไรเดี๋ยวรอฟังจากคุณหมอนะคะ
อันนี้จะสามารถช่วยเติมเต็มแล้วก็ชดเชยวิตามินที่ร่างกายขาด โดยเฉพาะวิตามินที่เอาไว้ใช้ในการ บำรุงผิวพรรณโดยเฉพาะและยังมีสารต้านอนุมูลอิสระด้วย ซึ่งอันนี้จะช่วยลดการชะลอของการชะลอการแก่ของเซลล์ได้ แล้วก็ ช่วยให้ผิวพรรณแบบลดการเกิดริ้วรอยก่อนวัยได้ค่ะ ซึ่งปัจจัยพวกนี้สามารถเกิดได้จากการที่เราไปเจอมลภาวะรังสี ยู วี ได้จากอนุมูลอิสระต่างๆ
หลังจากที่ได้พบคุณหมอนะคะ คุณหมอก็มีแนะนำเกี่ยวกับปัญหาที่เจอนะคะ ว่าเกิดจากไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตแล้วก็มลภาวะที่เราเจอนะคะ คุณหมอก็ได้แนะนำการปรับการใช้ชีวิตนะคะ ว่าจะทำยังไงให้หลีกเลี่ยงปัญหานี้นะคะ แล้วก็รวมถึงแนะนำวิตามินที่เหมาะสมกับตัวบุคคลให้นะคะ ค่ะ อันนี้ก็มาถึงขั้นตอนการดริปวิตามินแล้วนะคะ มีมาให้ครั้งแรกก็แอบตื่นเต้นเหมือนกันนะคะ แต่ว่าคุณหมอใจดีมาก แล้วก็พยาบาลเจาะไม่เจ็บเลยนะคะ บรรยากาศก็ดีค่ะ แถมยังเดินทางแบบว่าสะดวกสบายมากนะคะ มีรถไฟฟ้า มีที่จอดรถ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะ สามารถมาให้วิตามินได้นะคะ ที่ W Ploenchit Wellness Center ค่ะ